ก็ หัวข้อที่ 1เรื่องความหมายและความสำคัญ ของวิทยากรอันนั้นก็ โจทย์คือตรงเนี้ย <laughs> ที่เราจะต้องทำทุกอย่างให้ได้ไหมฮะ ให้ได้ตามนี้แหละใช่ไหมแล้วก็หัวข้อที่2ก็เป็นเรื่องของการพูดตามหลักสากลของวิทยากร นะ3ก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การวางแผน ในการเป็นวิทยากร4ก็เป็นเรื่องของการจัดทำ PowerPoint พร้อมรวมถึงการใช้อุปกรณ์ต่างๆมันอุปกรณ์ก็จะมีอย่างมี laser pointer ต่างๆตรงนี้ก็เราก็สามารถที่จะ คือช่วยทำให้การบรรยายนั้นก็จะ smooth เพิ่มมากยิ่งขึ้นพอมี PowerPoint มีเรื่องของ PowerPoint ต่างๆที่เราจะจัดเตรียมจัดทำต่างๆนะการดูหัวข้อต่างๆตรงนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้หัวข้อที่5ก็จะเกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพการพัฒนาบุคลิกภาพของวิทยากร เพราะฉะนั้นเรื่องบุคลิกภาพมีผลไหมมันก็มีผลนะ มีส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้หลักเรื่องการถือไมค์การใช้เสียงไปแล้วนะทีนี้บุคลิกภาพของวิทยากรตรงนี้ควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้าง ทีนี้ว่าบุคลิกภาพคืออะไร นะครับบุคลิกภาพก็เป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน เป็นสมบัติเฉพาะของบุคคล แล้วก็บอกไม่มีใครที่มีบุคลิกเหมือนกันทุกประการ พี่น้องฝาแฝดคลานตามกันมายังทำไมยัง
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยใช่น้ำเสียงนิสัยใจคอต่างๆก็จะแตกต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้น บุคลิกภาพเนี่ยเขาบอกประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันก็คือบุคลิกภาพภายนอกกับ บุคลิกภาพภายใน ภายนอกกับภายใน นะทีนี้ภายนอกมันคืออะไรภายในคืออะไรแต่เรามาดูก่อนว่าบุคลิกภาพภายนอกอะไรคือบุคลิกภาพภายนอกนะอย่างเช่นรูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นบุคลิกภาพภายนอก เป็นเอกลักษณ์เป็นแบบเฉพาะของแต่ละคนนะ ที่จะแตกต่างกันไป ความเชื่อมั่นในตนเองเป็นบุคลิกภาพภายในอย่างนี้นะ แล้วก็การแต่งกายเป็นบุคลิกภาพภายนอกความกระตือรือร้นเป็นบุคลิกภาพภายใน นะอันนี้ก็จะนะมีความแตกต่างกันการสบสายตาบุคลิกภาพภายนอกความรอบรู้เป็นบุคลิกภาพภายใน นะกิริยาท่าทางบุคลิกภาพภายนอกปฏิภาณไหวพริบเป็นบุคลิกภาพภายใน นะการใช้น้ำเสียง เป็นบุคลิกภาพภายนอก และความรับผิดชอบเป็นบุคลิกภาพภายใน นะการใช้ถ้อยคำภาษาเป็นบุคลิกภาพภายนอก อารมณ์ขันเป็นบุคลิกภาพภายใน บุคลิกภาพที่ดีของการบรรยายของวิทยากรเนี่ยควรจะเป็นเช่นไรบ้าง ก็เลยแบบอันนี้เจาะลงไปเจาะจากบุคลิกภาพ ภายนอกภายในนี่ก็คือเรื่องของการบรรยายเรื่องของการคิดเรื่องของการนำเสนอเรื่องของการพูด นะแต่พอ ภายนอกตรงนี้เรื่องการมอง การมองนี่ก็ต้องมองด้วยความสุภาพเรียบร้อยก็คือมองทางด้านขวา ทางด้านซ้ายนะข้างหน้าข้างหลังคือมองให้ทั่วเนี่ยตรงนี้การมอง นะ การยืน อันนี้ก็ต้องไปฝึกยืดตัวตรงไหล่พุ่งตัวกับเอียงไปด้านหลังแล้วก็ยืนแบบ10 นาฬิกา 10 นาฬิกากับบ่าย 2ที่เท้าขวาชี้ไปข้างหน้าเท้าซ้ายชี้เลข2อะไรอย่างเงี้ย 10 นาฬิกาก็คือ 10 โมงเช้าบ่าย 2สลับฝึกการใช้ มือ ฝึกการใช้ไมค์ การถือไมค์ภาษากาย บุคลิกภาพ การแต่งกายดูดีเหมาะสมกับหัวข้อการอบรม ให้เหมาะสมกับการอบรมหัวข้อการบรรยายต่างๆตรงนี้แหละนะฮะ แล้วก็การพูด สูงเสียงสูงเสียงต่ำเสียงหนักเบา มีจังหวะในการพูดมีเร็วช้า แต่เราไม่ได้ไปนับหรอกพูด100 คำ <laughs> แต่เราก็ดูเป็นจังหวะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือเวลาพูดเนี่ยข้อมูลต่างๆที่เราออกไปเนี่ย เสียงซอฟต์ลงด้วยเสียงสนุกสนานแต่เสียงนั้นก็แฝงไปด้วยความห่วงใยอะไรต่างๆพวกนี้ไม่เครียด ภาษาพูดก็เป็นภาษาที่พูดถึงความเป็นจริงยิ่งกฎหมายด้วยเราก็ว่าไปตามกฎหมายหรือว่าบางทีเราพูดแล้วทำให้คิดตาม